เดี๋ยวเราลองเดินดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างปัจจุบันคือตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์เนี่ยยัง แบบคนยังเยอะอยู่หรือเปล่าฮะขายเครื่องดื่ม อ่ะเดี๋ยวมาซอยแรกเลยด้านในคือเป็นแบบออฟฟิศนะครับแล้วก็เป็นที่ จัดแสดงรถยนต์รถยนต์ นี่ร้านค้า อันนี้เซลล์ออฟฟิศเขานะครับ เดี๋ยวลองมาดูด้านนี้ซิ นี่ฟิล์มรับติดฟิล์มหกสิบบาทถุงเท้าเจ็ดสิบเก้าบาทสองคู่หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ อุ้ยถุงเท้าแบบน่ารักน่ารักเต็มเลยอะทุกคนห้าสิบห้าบาทสองคู่ สองคู่ร้อย มันมีแบบว่าหลายลาย อ๋อด้านข้างฝั่งซ้ายมือตรงนี้จะเป็นแบบว่าร้านของกินนะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นเสื้อผ้า นี่สองร้อยบาทสองร้อยบาท เสื้อ เสื้อกางเกงเออกางเกงน่ารักดี ที่มุมนี้มีแบบชาไทยมีขนมมีแบบ ชาไข่มุกนะฮะ ชื่นชีวาวันนี้มะไอติมมะม่วงด้วยมีมะม่วงเบามีน้ำ เดินไปเรื่อยๆมีแบบเยอะนู่นยาวไปถึงนู้นเลยเดี๋ยวเราพาเดินเล่นทีละหุ้ยถุงเท้าถุงเท้า คู่ละสิบบาท สิบบาทมันจะเป็นคู่สั้นไงทุกคน อ๋ออันนี้เป็น private zone คืออยากอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยละ นี่ร้านค้านะฮะ โอ้ ก็คือด้านนอกอะโซนนอกๆแบบประมาณ สองสาม แถวที่เราเดินมาอันนี้จะเป็นโซนแบบร้านของกินขนมนมเนยอะไรทั่วไปนะครับ แล้วก็ด้านในนี้ก็จะส่วนมากก็จะเป็นแบบร้านขายของร้านขายเสื้อผ้าอะไรมากกว่าเนาะ มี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 บาร์นะ ร้านบาร์เล็กๆตอนนี้คนยังไม่ค่อยเยอะนะ เดินได้สบายๆ นี่สี่สิบบาททุกคน นี่สี่สิบบาทสี่สิบบาทอุ้ยราคาไม่แพงในเสื้อ เสื้อจาก ยู เอส เอ สี่สิบบาทสามตัวหนึ่งร้อยนะครับ เต็มเลย อันนี้คือพามาโซนแรกเลยนะ นู่นก็มี เดี๋ยวเดินกัน เดินวนๆ นี่เป็นแบบร้านนั่งชิล ร้านนั่งชิลร้านอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามาแบบดึกๆนะก็จะมีแบบว่าของขายตามทางอะไรเงี้ยเยอะนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่อยากกลับบ้านดึกมาก <laughs> แล้วก็มาก่อนนะ พาทุกคนมาเดินดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ ช่วงจริงๆหกโมงเย็นก็ร้านขายของก็เยอะแล้วทุกคนเนี่ยมาได้เลย สบายด้วยคนไม่เยอะเดินไม่ต้องเบียดไม่ต้องแบบว่าแย่งคนไปเดี๋ยวพาแบบเดินอุ๊ นู้น เสื้อผ้าเก้าสิบเก้าบาท เริ่มต้นเก้าสิบเก้านะฮะ อันนี้ผ้าเช็ดหน้าผืนละสี่สิบสามผืนหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้เป็นร้านน้ำ อู้ เราปั่น อุ้ยเขามีแบบปั่นใส่แก้วแบบให้เราเดินดื่มได้เลยนะ <laughs> แบบร้านน่ารักเนาะมันแบบว่าเป็นแบบ คือหน้าแบบว่าหน้ามาเดินดูนู่นดูนี่อะไรเงี้ย ก็บรรยากาศดีครับ ยาวไปถึงนู้นเลยทุกคน อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำให้บริการเอ้ยอันนี้ เป็นแบบร้านหนังสือ นี่เหมือนแบบว่าเหมือนในหนังแฮร์รี่ไงเป็นร้านหนังสืออยู่ในตรอกอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ร้านแถวนี้มีร้านเสื้อผ้ามือสองเยอะเนาะ นี่อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยดูทุกคนคือสามารถแบบมานั่งดื่มแล้วก็นั่งคุยกันแบบว่านั่งแบบ สารทุกข์สุขดิบกับเพื่อนฝูงเนาะ นี่ดู ดูนี่เสื้อผ้า ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ อืม อืม อยู่ด้านข้างก็มีนะอยู่ที่ตัวละร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ฝั่งด้านนี้ก็มีเห็นไหมมีเสื้อผ้าแบบเยอะมาก ใครว่างเนี่ยสามารถมาที่ซีคอน <laughs> มาที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ได้นะเราก็จะติดซีคอนซีคอนเพราะว่าส่วนมากเราเดินซีคอน นี่อันนี้อะไรถุงเท้าสิบบาทสิบบาทโอ้โหด้านใน ร้านเสื้อผ้า เป็นแทททูนะครับ งานสักงานงานสักงานเพ้นท์อะไรเงี้ยเยอะแยะเลย ว้าว เออเดินสบายดีเนาะ <laughs> ทุกคนตอนนี้เราก็เดินเข้ามาแบบด้านในสุดแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้ส่วนมากก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าเราสามารถมาเลือกค้นเสื้อผ้าต่างๆได้นะครับนี่ไปถึงนี้ คือ อาจจะแบบเขาก็อาจจะไม่ได้เปิดทุกร้านตอนนี้นะ ก็คือแบบว่ามีเปิดบ้างไม่เปิดบ้างแล้วแต่แบบบางร้านเนาะ ไปเดี๋ยวมาดูด้านนี้ เสื้อผ้าส่วนมากโซนนี้เป็นโซนเสื้อผ้านะครับ นี่ก็ร้านเสื้อผ้า อันนั้นแทททู ร้านสักเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ลองเข้าลองเข้าไปดูซอยนี้นะ ซอยถัดมา ด้านนู้นก็มีแบบเสื้อผ้าเนาะ คือมันจะเป็นร้านประมาณนี้หมดเลยทุกคนเนี่ย ก็คือมันแบบเป็นร้านเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกอะไรเงี้ยอันนี้ตัวละแปดสิบ เออเพลินอยู่นะ มาเดินใครแบบชอบหรือเสื้อผ้ามาค้นเสื้อผ้าเนี่ยแบบที่นี่เจ๋งเลยนี่ตัวละร้อยตัวละร้อย คือจริงๆอ่ะมือสอง ตลาดปัฐวิกรณ์อาจจะถูกกว่าแต่ว่าทุกคนคือตลาดปัฐวิกรณ์เขาจะเป็นลงเป็นรถอะแล้วก็เราต้องไปรื้อเองใช่ไหมแต่ว่าที่เนี่ยเราสามารถที่จะมาแล้วก็ไม่ต้องมารื้อแบบเยอะมากเขาเลือกมาคัดแบบแบบอะไรต่างๆมาให้แล้วแล้วนะฮะเราสามารถที่มาดูแล้วก็มา เลือกตามราวผ้าได้เลยไม่ต้องไปรื้อเป็นกองๆเหมือนที่ปัฐวิกรณ์นะเนาะแล้วแต่ว่าแบบเราชอบแบบไหนเนาะ เอ๊ะโอ้ เดินต่อนะครับ นี่เห็นไหม ร้านเนี่ยเขายังไม่ได้ตั้งที่มันจะเป็นแบบว่าเป็นราวอย่างเงี้ยต้องดึกๆหน่อยเนาะเขาก็จะมาตั้งร้านกันนะ แต่ว่าด้านข้างก็จะมีแบบร้านให้เราเดินเล่นได้แล้วนะถ้าใครมาช่วงเย็น นี่ก็อุ้ยนี่ก็ไม่ได้เย็นแล้วนะนี่หกโมง หกโมงสี่สิบแล้วนะจะทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย อย่างประมาณนี้นะเดี๋ยวลองแบบ ดูบรรยากาศนะ นี่คือ เนี่ยด้านหลังตรงนู้นเห็นที่เห็นอยู่เป็นแบบซีคอนนะฮะเดินไม่ไกลนะจากด้านหลังซีคอน เดี๋ยวลองพาดูดูดูแต่ละฝั่ง อุ้ยด้านที่มีกระเป๋ามีของของน่ารักน่ารักนะครับห้าสิบบาทหกสิบบาท นี่ด้านนี้ก็ กระเป๋าเสื้อผ้า ร้อยห้าสิบ มีรองเท้าขายด้วยนะ อืมอันนี้เป็นแบบกางเกงร้อยห้าสิบนะครับ อืม อาจจะมาแบบมาครับค่ำๆก็ได้ทุกคนมาแบบสองสามทุ่มนี้ก็ได้นะไปเดินซีคอนไปเดินแบบที่อื่นก่อน ร้านล้นตู้ ไปเดินที่อื่นให้แบบอิ่มหนำสำราญก่อนแล้วก็มาเดินที่นี่เพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงประมาณตีหนึ่งนะครับซึ่งเรามาเดินสักสองสามทุ่มสี่ทุ่มอย่างเงี้ยก็ยังได้นะเพราะเขาปิดแบบดึก ก็คืออาจจะมา ร้านค้าร้านที่อยู่แบบตามตามแบบ เอ่ออาคารเนี่ยก็จะเปิดละหกโมงแต่ว่าร้านที่มันเป็นแบบ ร้าน จะเนี่ยเป็นร้านแบบล็อกล็อกเนี่ย เขาก็จะค่ำหน่อย รองเท้า เนี่ยรองเท้ามือสองเยอะแยะเลย โอ้ด้านนี้เป็นร้านเข็มขัดร้านหนัง นี่ รองเท้า เดี๋ยวเราพาเดินเข้ามาในซอยนะครับ ก็ซอยนี้ก็จะมี ร้านค้า แต่ว่าบางร้านก็จริงๆก็มีร้านค้าอยู่แต่ว่าบางร้านเขายังไม่ได้เปิดนะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้มาเปิดในวันนี้แล้วแต่พ่อค้าแม่ค้าสะดวกเนาะบางวันเราเราก็อาจจะไม่ได้มาติดธุรงธุระอะไรเงี้ย เอ๊ร้าน ร้านเสื้อ อ่ะไปเดินเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับทุกคนก็อาจจะให้ดูแบบบรรยากาศทั่วไปของร้านค้าว่ามีอะไรประมาณไหนบ้างนะครับเราก็จะได้รู้ว่าแบบถ้าเราจะมาที่ซีคอน เอ่อมาเดินซีคอนแล้วเนี่ยจะมาเดินตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์เนี่ยจะมาช้อปปิ้งอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ เสื้อผ้าแบบเยอะแยะหลายอย่าง กางเกงโอ้กางเกงขาสั้น อันนี้ทำเล็บ มีร้านเสื้อ ผู้ต่างชาติเขาก็มาซื้อเสื้อกันเยอะเพราะว่าเสื้อเสื้อยืดไม่ได้ไม่ได้แพงนะครับก็อยู่ประมาณแบบหลักร้อยร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยก็มีแล้วอะ เออร้อยร้อยห้าสิบบาทอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวลองเดินดูทางนี้สิ นี่เสื้อเสื้อยืดหนึ่งร้อยบาทเห็นปะ อ๋อ
ใช่ไหมครับพี่คือเพราะว่าถ้าเกิดว่าเท่ทำอ่ะเท่มันทำได้ในราคาสมมติเท่มันทำได้ในราคา
กางเกงยีน กางเกงยีนสองร้อย
ประมาณหมื่นประมาณสองสามหมื่นรวมกับทุกอย่างแล้วนะพี่อะไรเงี้ยเอ่อก็ไปต่อเขาก็ได้ จ่ายตังค์
ส่วนมากเสื้อผ้าผู้หญิงเยอะเนาะ ร้านเสื้อผ้าคุณผู้หญิงเยอะมาก เสื้อผ้าผู้ชายอาจจะไม่ได้เยอะเท่า เอ๊มีแบบเสื้อเยอะแยะเลยทุกคน ไป ขนมขนมเอ้ยน้องหมา น้องแมว